ลูก้ากาแล็กซี่
อ่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันดีกว่านะทุกคนนะสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาทุนสามร้อย bet สามสิบนะไป ชึบ ดอกแรกคิวโบนัส อือหือไป เออทุกคนดูดิโคตรสวยเลยแปดสิบบาท เปิดหัวดีนะ เปิดหัวสวยนะทุกคน ก็คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ ไป เอาเออได้อยู่ โลมา ทุกคนไม่มาเสียดาย ชึบ วันนี้ไปกันเลยเอ้ยหูเช็ดเข้ไม่ได้มองบน <laughs> คิดว่าโบนัสทุกคนมองกันปะข้างล่างอะแม่ง อ่าสวยได้อย่างเงี้ยทุกคนร้อยห้าสิบโลมาเต็ม คิดว่าโลมาอีกทุกคนงั้นได้ลุ้น free spin เลยนะ ไป อ่า ไป อือหือ เอาสวยครับ แจกัน ขวานสวยทุกคน ไป อ้าวสวยองุ่น ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะทุกคนนะหากชอบคลิปนี้นะทุกคนนะก็ฝากติดตามกันหน่อยเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจทำนะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงกดไลค์กดซับให้ผมหน่อยก็ได้นะทุกคนนะ สวย เฮ้ยมงกุฎ ไม่ได้วะ ไอ้นี่ใจกันบังอยู่ ไป อ่า มงกุฎไหม ขอมงกุฎหน่อย โอ้โหเช็ดเคไม่เข้า <laughs> เออเนี่ยเต็มจอห้าสิบบาท สวยนะทุกคนนะ ไปไปมาเหลือร้อยกว่าบาทแล้วทุกคน <laughs> เออทุกคนดูดิโคตรสวยสองร้อยสี่สิบ เจ็ดเค นี่ ไปฟื้นนะทุกคนจากเหลือร้อยกว่าบาทนะก็ขึ้นมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ อ้าวเจ็ดเคโบนัสเข้าโอ้ยขออภัยทุกคน โอ้โห ไงโถบอกแล้วทุกคนไง สวยปะล่ะ ไปซ้าย ขวาอืมขวาและซ้ายดีจะบอกอยู่ ไปกลางมั่ง อือหือมันหลบเก่งจังวะ เจ็ดเค มา เออนี่ไงหลบเก่งดีนะมึง นี่มึงเป็นสิงโตหรือมึงเป็นลิงเนี่ย <laughs> ไปขวาโอ้โหทุกคนเสียดายว่ะได้โล่ ไปกลางมั่ง โล่อีกแล้วทุกคนเสียดายว่ะนะถ้าเป็นดาบมันจะสวยมากเลยไง จะได้เยอะกว่านะโหโล่ อ่ะก็โอเคนะทุกคนก็ถือว่าเปิดหัว โอเคสวยอยู่นะทุกคนนะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าทุกคน อ่าก็ขึ้นมาเก้าร้อยสิบบาทแล้วนะก็บวกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ตอนแรกสามร้อย หกร้อยนะทุกคนนะทุนสามร้อยบวกอยู่หกร้อยนะ เออสวย โลมาดิโลมาโลมาโลมา เออ โลเต็มจอ อือหือ ได้เดี๋ยวลุยกันยาวๆทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันจะบวกเท่าไหร่นะ เฮ้ย โอ้โหมองข้างบนไม่ได้มองล่างเลย เสียดายว่ะโบนัสแม่งมาขวางถ้าเข้าเป็นโล่นะโคตรสวยเลย ไป อ่าสวยใจกัน โลมาโลมา อ่าสวยทุกคน แต่อันนี้ไม่สวยแล้วล่ะไง ลายไม่สวยทุกคนเห็นไหม ก็ใครที่ดูอยู่ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ นะครับ ไป ชึบอือหือ ไป ไป เงียบเลยเว้ยเออสวยทุกคนดูร้อยห้าสิบ โล่มาเต็มวันเนี้ย โหโล่เข้าบ่อยมากเลยเออสวยทุกคนดูดิโหเช็ดเคเต็มจอเลย วันนี้เข้าดีอยู่นะ สองร้อยสามสิบแหมฟื้นฟื้น ไป เออ องุ่นมาหน่อยองุ่น องุ่น เออทุกคนได้โล่ต่อเนี่ยอย่างเงี้ยโล่ไหมมาข้างบนหน่อย เอานี้ก็ได้ไหมคิดว่าจะมาแถมอีก โอ้โหอด free spin เสียดายนะ <laughs> โหได้ได้ free spin เนี่ยแตะพันแน่ทุกคนเออสวย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะได้ขยับ bet ไหมนะ เออ ถ้ามันอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องรีบขยับก็ได้รอนี่ก่อนผมจะรอให้แตะพันนิดๆก่อนผมจะค่อย ขยับ bet นะ ไป ผมจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยผมไม่รีบ โอ้โหฝนตกว่ะเช็ดเค เออสวยเฮ้ยวันนี้โล่เข้าบ่อยนะทุกคนนะ เข้าบ่อยมากเลยนะวันนี้ อ้าวสวย ชึบไม่เข้า ไป เออทุกคนเต็มจอร้อยแปดสิบโคตรสวยเช็ดเค อ่าสวย ขวานมาได้ลุ้น free spin นะเนี่ยถ้าขวานเข้าเนี่ยทุกคนโอ้โหไม่เข้าอ่ะเสียดายโหงั้นลุ้นองุ่นอีกนะถ้าตกขวานตกมาเนี่ย แต่นี่ก็สวยร้อยเก้าสิบ ไป เฮ้ยโอ้โหเช็ดเคเคี้ยวโบนะ <laughs> เสียดายทุกคนนะมันชอบมายั่ว ชอบมาทำให้อยากแล้วก็จากไป ไง เหมือนผู้หญิงอะ <laughs> โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมพาออกนอกลู่นอกทางอยู่แล้วเออสวย มากลับมาสล็อตโรม่าดีกว่านะทุกคน ชึบเออ ขวามาดิชึบ โอ้โห เช็ดเค เออสวยทุกคนโล่มาอีกแล้วโล่แจกันวายโอ้โห ก็คือวายมาสามอันเลยอ่ะทุกคนดูสิ โหเสียดายถ้ามันมีนี่มานะได้เต็มเลย เออสวยอย่างนี้ได้ลุ้น free spin ว่ะทุกคน ชึบ โอ้โหเสียดายว่ะทุกคน เช็ดเค แต่ก็โอเคนะฟื้นขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ่าก็ขึ้นมาเนี่ยนะขึ้นมาเก้าร้อย ขึ้นมาเหมือนเดิมนะบวกอยู่ตอนนี้ก็บวกอยู่หกร้อยแล้วทุกคนนะ ก็วันนี้มาทุนสามร้อยนะเบ็ด เบ็ดสามสิบนะบอกทุกคนก่อน ย้ำย้ำเดี๋ยวลืม เออสวยอย่างนี้ได้องุ่นดิทุกคนสวยเนี่ย อ่า เอ้ยอย่างนี้ได้ลุ้น free spin ว่ะเดี๋ยวดูลายบนก่อนอ่าเฮ้ยอย่างนี้ได้ลุ้นทุกคนอย่างนี้ได้ลุ้นโล่มาสองอันเนี่ย เออได้ free spin แล้วทุกคนสวยปะล่ะเออ ขออีกไม่พอ ไม่เป็นไรสี่เก้าทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ รอบนี้ เออทุกคนเต็มข้อเลยสองร้อยห้าสิบ สวยว่ะอืม น่าสวย เอาสวย ไป เออสวยทุกคน ขอโล่อีก เสียดาย ทีสุดท้ายได้ไหมไม่ได้ โอเค สามร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนอ่าก็ได้แตะไปพันหนึ่งนะทุกคนนะพันสองนะทุกคน ถ้าเป็นคนคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นมากันเนี่ยพอก็ได้นะไม่ต้องรีบแต่ผมไปต่อนะ ผมขยับเบ็ดแล้วนะเบ็ดสี่ห้าทุกคน ได้ขยับเบ็ดแล้วนะ ไป เฮ้ยโอ้โห เห็นต้องทองไม่ได้คิดว่าโบนัส <laughs> ถ้าเข้ามาอีกเละแน่ ไป เออทุกคนดูดีลายแม่งโคตรสวยร้อยยี่สิบ ไป โอ้โหเงียบเลยว่ะเงียบเลยว่ะทุกคน อือหือ เออสวย แหมพอกูขยับเบ็ดมึงเงียบเลยนะไอทิศ เออสวยว่ะทุกคน เต็มจอโห ก็ได้ขวาน เออ สวย เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาเล่นมาสักประมาณ สิบกว่านาทีอ่ะ เกือบสิบนาทีอ่ะ ส่วนใหญ่นะผมเล่นนะ บอกเอ้ย เออ สวยสังโล่มาอีกแล้วทุกคนดูดิ วันนี้โล่แม่งมาเยอะที่ไหนเลย เออ เจอกัน ก็จะบอกต่อจากเมื่อกี้ก็ส่วนใหญ่ถ้าเล่นไปมาสักสิบนาทีอ่ะ โอกาสที่โบนัสจะแตกสูงมาก นะ ผมถึงได้ค่อยๆไล่เบ็ดไงไม่ค่อย ผมไม่ค่อยเล่นทุนเยอะนะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นทุนประมาณนี้แหละ เออ สวย ร้อยห้าสิบ เช็ดเค เอาโลมาอีกแล้ว สวย อย่างนี้ได้องุ่นต่ออีกทุกคน โห ลายสวยว่ะ โอ้โห สวย องุ่นใจกัน เออ ทุกคนสวยว่ะ ได้ free spin ด้วย สามร้อยหกสิบ เช็ดเค มงกุฎมาเต็ม เออ คือ big win กันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ติดลมนะ เดี๋ยวขอบวกอีกหน่อยนะ ไปเดี๋ยวมาดูกันว่า free spin นี้จะได้ไหม ไป อะไรเด้งมาวะเนี่ย เออ สวย เฮ้ย โอ้โห เช็ดเข้ มงกุฎเสียดายว่ะทุกคน เออ สวย ขวานมันเนี่ย ขวานไม่ไม่ตกว่ะ นะก็โอเคนะ หกร้อยสามสิบทุกคน นะอันนี้ขยับมาพันแปด โห เกินคาดว่ะทุกคน ตอนนี้บวกพันห้าเน้นๆแล้วนะ เดี๋ยวขออีกหน่อย ขออีกหน่อยไม่พอ เอาให้มันแตะสองพันไปเลย <laughs> มาขนาดนี้นะ ไป เออ สวย อือหือ ขอขยับเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะทุกคน โอ้โห เฮียโล เสียดาย เออ สวย ไป สองพอสองพันตู้ตุ้มเดี๋ยวทุกคนผมพอเลย ตอนนี้อยู่เบ็ดเจ็ดสิบห้านะ ก็วันนี้ผมเล่นมี เบ็ดสามสิบ เบ็ดสามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็เจ็ดสิบห้านะทุกคน โห ข้างบนเสียดายใจกันวะ มาขออีกตุ้ม ตุ้มเดียว เอาให้ครบสองพัน นะสวย ชึบ เออ องุ่นสวย โลมา อื้อหือ ไม่มาทุกคนเสียดาย เสียงเริ่มแห้งนะทุกคน <laughs> เออทุกคนสวย เออทุกคนดูแล้วก็ขอลาไปด้วยช็อตนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะก็ครบเป้าแล้วนะทุกคนนะถ้าไม่ได้ free spin ผมไปแล้ว ชึบ อ่าโอเคนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะไว้พบ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ